สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้า อาวอาน้าบ่าวน้าสาวสู่คู่สู่คนเนาะ ผู้ติดตาม ดาวจนสตาร์กับ ชุดลาวประตูชัยเนาะพี่น้อง ทีมลาวประตูชัย <coughs> มื้อเช้านี่ ดาวจนสตาร์หลุดเลยพี่น้อง มื้อวานนี่เข้าสองอยู่ บัดชุดลาวประตูชัยเต็มๆ เลยพี่น้อง ล้น ได้ห้ารูดไหมพี่น้อง ก็สิว่าล้น เดินดีของลาวประตูชัย ของดาวโจรหลุดไป มื้ออื่นเช้าเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ของดาวโจรเดลาวประตูชัยนี่ล้นแล้วพี่น้อง ได้ห้ารูดพี่น้อง สี่ลาวได้ห้ารูด ถือว่าเก่งเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านอยู่ พี่น้องผู้ใดเข้ามากะสิถุงตุงกันอยู่ละติเนาะพี่น้องเนาะ ชุดดาว ไอ้ชุดลาวประตูชัยถุงตุงอยู่ดอก ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้โชคหมาน ช่วยรายวันกัน ผู้ใจใหญ่ก็ได้หลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เอาหน่อยก็ได้หน่อย แล้วแต่ไผแต่มันดอก แล้วแต่สิ้นชะตาวาสนาผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้สู้ใหญ่ก็ได้ใหญ่แหละ ผู้สู้น้อยก็ได้น้อยพี่น้องเอ้ย เก็บหน่อยไปหาหลายก็ได้ดอกพี่น้อง เก็บไปหยอดกระปุกไป สิ้นปีจั่งว่ากัน เปิดเบิ่งเอาป้ายแดงออกมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆ พี่น้อง ของดีๆ อย่าถิ่มอย่าป๋าเด้อพี่น้องเด้อ ถิ่มป๋าไปบ่พ้อของดีเด้ อันนี้เดินดีอยู่ตลอดไป บ่ได้กลับบ้านมือเปล่าดอกพี่น้อง ผู้ใดมาติดตาม ผู้ใดเข้ามาชมมาเชียร์มาแชร์ก็ได้ ไผมาติดตามก็ได้กันสุผู้ทุกคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีรายได้กันสุผู้ทุกคนอยู่ หารายได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงครอบครัวได้อยู่เนาะ จากการเอาจากนี้เราไปเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อวานนี่กะ ไอ้มื้อเช้านี่กะ ดาวโจรสตาร์กะหลุดไปพี่น้อง มาไปต่อเบิ่งของวันที่ 31 ก่อนพี่น้อง ของมื้อนี้ละพี่น้องที่ 31 ดาวโจรสตาร์ 31 ตุลา 2567 หลุดพี่น้อง มาลาวประตูชัย คู่วิ่ง 6 กับ 7 เข้าหมดทั้ง 6 ทั้ง 7 เลยพี่น้อง แต่ว่าจับคู่กันบ่แม่นคู่กัน ได้ 78 กับ 06 พี่น้อง รูดได้ทั้ง 6 ทั้ง 7 นะพี่น้องเนาะ ลาวสันติภาพ เด่น 8 รอง 5 ก็ได้ 8 อยู่พี่น้อง ได้ 82 ประชาชนลาว เด่น 3 ร่อง 4 ก็ได้ 3 อยู่พี่น้องได้ 37 ลาวเอ็กต้า เด่น 0 เด่น 9 ร่อง 0 เข้าตัวสำรองพี่น้องเข้า 0 ได้ 40 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เก่งมื้อนี้เก่งพี่น้อง ได้ 3 ลูด เอ้ยได้ 5 ลูด 4 ลาวได้ 5 ลูดพี่น้อง มาไปต่อพี่น้องบ่บ่หลายใหญ่ห่าง มื้ออื่นเช้าเอาอีกเนาะพี่น้องเนาะ กำลัง มาดีแล้วเดินในทางที่ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วเข้าในทางดีๆมาแล้ว เอาไปต่อพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ดาวโจรสตาร์จับคู่ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 จับคู่ 69 30 30 93 93 วิ่ง 93 วิ่ง 93 วิ่ง 9 วิ่ง 3 ผม 93 ล่อง 30 ล่อง 69 คู่วิ่งเด่น 9 ล่อง 3 ลาวประตูชัย จับคู่ 23 12 12 92 วิ่ง วิ่งเอาไว้นี่แล้วพี่น้อง มันมาชนพอดี 12 วิ่ง 12 วิ่ง 1 วิ่ง 2 กลม 1 กลม 2 ร่อง 23 ร่อง 92 คู่วิ่งเด่น 2 ร่อง 1 ลาวสันติภาพ สันติภาพ สันติภาพ จับคู่ 58 38 34 วิ่ง 38 วิ่ง 38 กลม 38 ร่อง 58 ร่อง 34 คู่วิ่งเด่น 8 ร่อง 3 ประชาชนลาว ชาชน ลาว จับคู่ 85 03 56 วิ่ง 03 03 วิ่ง กลม 03 รอง 85 รอง 65 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 0 ลาวเอ็กตร้า เอ็กตร้า จับคู่ จับคู่ 51 52 35 35 วิ่ง 52 วิ่ง 52 กลม 52 รอง 51 รอง 35 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 2 กลุ่ม 66 66 แล้วก็ 934 982 238 ไล่บ่ได้มีนอหนูพี่น้อง มันเต็มก่อน ครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอพี่น้อง แคปหน้าจอ มื้อนี้ออกค่ำแหน่จักหน่อย เพราะว่าติดภาระคือไฟดับพี่น้อง ไฟมาดับตอน 6 โมง บ่ได้เห็นหุง จัดงานจัดการ ได้เฮ็ดบ่หยังบ่ได้เลยได้หยุดพี่น้อง 6 โมงกว่าพี่จังมาขึ้นไฟ ก็จังได้มาเริ่มมานั่นกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม บอกต่อๆ กันไปเด้อพี่น้องเด้อ มีกลุ่มมีไลน์พร้อม มีทางยูทูบนำ มื้อนี้ก็ มื้อเช้านี่ก็เข้าเต็มๆ แล้วของชุดประตูชัยเนาะพี่น้อง ดาวจนสตาร์หลุดไป ดาวจนสตาร์วันที่ 1 มื้ออื่นเช้าพี่น้อง 6 ทุ่มครึ่งนี่ล่ะ แก้มือเนาะพี่น้องเนาะ ของดาวจนสตาร์ 1 พฤศจิกา 2567 เดือนใหม่ จับคู่ 69 30 93 วิ่ง 93 กลม 93 รอง 69 รอง 30 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 3 ลาวประตูชัย 23 12 92 วิ่ง 12 กลม 12 รอง 23 92 คู่วิ่งเด่น 2 รอง 1 ลาวสันติภาพ 8 58 38 34 วิ่ง ใส่ละ วิ่ง 3 38 กลม 38 รอง 58 รอง 34 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 3ประชาชนลาว 85 03 56 วิ่ง 03 กลม 03 ร่อง 85 ร่อง 56 คู่วิ่งเด่น 3 ร่อง 0 ลาวเอกตา 51 52 35 วิ่ง 52 กลม 52 ร่อง 51 ร่อง 35 คู่วิ่งเด่น 5 ร่อง 2 มาพี่น้องมา แคปหน้าจอกันเด้อพี่น้องเด้อเอาไปลุ้นโชคกันพี่น้องมื้ออื่นเช้า สุดดาวจนสตาร์ก่อนนอนกดไว้ซะก่อนจังนอนเนาะพี่น้องเนาะ6 ทุ่มครึ่งก็สายแล้ว ยามมื้อเช้าก็รับทรัพย์พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคหมานกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคน เงินน่องทองไหลอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่กับมื้ออื่นพลสุด ดาวจนสตาร์ลาวประตูชัยนี่สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี